กินข้าวกับหยังเฮามื้อนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่ มื้อนี้วันที่ 10 เออ บ่แม่น วันที่ 15 มื้อนี้ 2 โมงแล้ว หลายอยู่เมนู ไข่ก็มี ปลากระป๋องก็มี ตำแจ่วอยู่บ่วะ ต้มไข่เท่านั้นแหล้ว ต้มไข่ตำแจ่วพอ ไปหาได้ไปเลาะงานศพ <laughs> หาเลาะกินเหล้า หาเลาะงานศพ อย่างคนตายนะอยู่ในบ้าน กินแล้วห่างท้องไว้ ต้องกินข้าวก่อน จั่งซั้นมันสิหิว ไปหาได้ไปหาเลาะกินเหล้างานศพ ไปเข้าพรรษาบ่เข้าแล้ว ไปดิเข้าพรรษาอีก 3 เดือนบ่เข้าแล้ว กินอันนี้ดีกว่าวะ <laughs> เอาไว้งวดหน้าวะ 3 เดือนหน้าก็ได้ดอกวะ <laughs> 3 มื้ออาทิตย์หนึ่งก็ได้ บ่ฮอด 3 เดือนก็ได้ มันหิว ข้อยเริ่มหิวเหล้าแล้ว แต่ก็บ่หิวหลายนะ หิวธรรมดา เออ บ่หิวหลาย หิวธรรมดา <coughs> มีงานศพอยู่ในบ้าน ย่างไปก็ได้บ่ไกล ซอยแรก เดี๋ยวไว้อยู่ซอยแรก ปวดหัว ถืกแดดแล้วปวดหัว นี่ทอดไข่บ่ ต้มไข่ก็ได้ พุ้นน่ะแดด สังเกตเบิ่งแดด สังกะสีฮ้อน จับบ่ได้เลย ฮ้อนวืดๆ เลย โอ้ มันบ่ได้ครึ้มเด้ ฝนบ่ตก มันตกแล้วแต่วันที่ 10 แดด พุ้นน่ะแดด สังเกตเบิ่งแดด อยู่บันไดเด้ แดดส่อง ซักผ้าห่ม ตากผ้าห่มก็ยังแห้ง คันแดดแบบจั่งซี้เบิดมื้อว่า แห้งเลยผ้าห่ม ผ้าห่มโตโต้ ผ้าห่มก็ยังซุ่มอยู่ ผ้าห่มก็ยังซุ่มๆ เอาไปซัก มื้อละแนวกิน มาเขาบ่อยู่ เอา เดี๋ยวมาเขา เต็มกะละมังจนเขาหลายๆ ไข่มีตัว เดี๋ยวมันสิเน่า ถืกความร้อนนี่เน่าโลด เออ ต้มไข่เฮา ต้มไข่จักสองหน่วยก็พอ กินหยังหลาย เที่ยงพุ้นว่าจั่งไปกิน เอาสองหน่วยเฮา เอาไปต้ม พอ แจ่วมีอยู่ในตู้เย็น ใส่ตู้เย็นไว้อย่างดี แล้วจะเอาห้าไปถิ่มแล้วพุ้น กองอะยะอยู่ ปวดหัวย้อนแฮนเลย ย้อนกินหยังอยู่ ยาฉีด ปวดหัว ปลากระป๋องมี นี่ เอาทำไม ปลาซาดีน ปลาทะเล ไอ้ซอสมะเขือเทศ แบบเปิด ดึงบล็อกออกกัน อันนี้โลด มีบักพริกเว้ย เอานี่ก็ได้ไว้คั่น คั่นต้ม ลูกโดดจักกันสี่ห้าหน่วย ยาวเลย ข้าวเหนียวฮ้อนนี่ โอ้ย แซ่บหลาย <laughs> ว้า กินยังดีแท้ ไข่ก็มีตัว คือสิต้มไข่ ต้มก็ต้ม ไปนี้พอแล้ว